พระขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผิดไหม
ถ้าย้อนสอนก็ผิด
ไม่ได้ผิดอย่างนั้นผมแค่ผิดกิจของสงฆ์หรือเปล่า
ก็ไม่ใช่กิจ
ผมเคยเห็นผมเคยเห็นที่ท่าน
อืม
วัดที่ข้างบ้านผมจัดงานใหญ่
อืม
ผมเห็นพระขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ไม่ได้ขี่ไต่ถังเลยฮะไต่ถังเลย
ใส่ถังด้วยหรือเปล่า อ๋อ
แล้วท่านเขาพระองค์นั้นจะใส่เฉพาะนี่ฮะอังสะอันเดียวครับ
อังสะอืม
กับสบงนะฮะแล้วก็ทรงผมนี่จะโลนๆมีตรงกลางแบกตรงกลางแล้วขี่ไต่ถังปล่อยมือด้วยพระองค์นั้นน่ะ
เออ อืม โอ้ยตอนนั้นอาตมายังไม่บวช
<laughs> บวชยังฮะ
อาตมาเห็นอาตมาขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังในงาน
ใช่ฮะอ๋อยังไม่บวช
วัดสิ้นสัทธาธรรมจำได้อาตมาไป
วัดนั้นอ๋อใช่ครับผมผมวัดนั้นที่มีคนไปเยอะมากเลย
อืม
นะครับแต่ว่าขี่ได้
ขี่ขี่ได้ถ้าเป็น
ไม่ผิดไม่ผิดอ๋อดีมากครับนี้
อ่า แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตนี่เขาจับสึกมาเยอะแล้วไม่ได้
เพราะอะไรฮะ
การที่เดินบิณฑบาตจะต้องเดินไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาต
อ๋อถือว่าผิดกิจของสงฆ์
ถือว่าผิดกิจของสงฆ์แต่ถ้าซ้อนท้ายก็ไม่เป็นไร
อืม <laughs> สอนก็ไม่ได้สอนไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับผม
ได้เออ
ก็เป็นข้อความที่คิดดูแล้วก็นะพระดีๆก็มีเยอะพระไม่ดีก็มีเยอะพระดีๆเนี่ยยกตัวอย่างครับหลวงพี่นะท่าน
ครับ มี พระดีก็อย่างอาตมาเนี่ย
และพระที่เขาลือว่าไปทำอย่างอ่าอย่างที่คลิปวิดีโอลงเนี่ย พระกระเทย ที่เต้นเป็นแดนเซอร์อย่างเงี้ยตามที่ลงในคลิปเนี่ยอย่างนั้นอย่างนั้นผิดไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้แม้แต่ขยับขาเป็นตามจังหวะดนตรีก็ถือว่าผิดแล้ว
ขยับขยับขยับยังไงฮะขยับยังไง
ขยับเหมือนได้ยินเสียงเพลงก็ขยับขาก็ตาม
ไหนไหนท่านท่านลองดูผมไม่ก็เห็นพระทำยังไงฮะตึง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 
อุ้มบาตรด้วยนะ
อ่ะอุบาทแล้วเต้นด้วยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วคนใส่บาตร
ทำไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
เจ็บใจตอนอาตมาบวชจริง
เจ็บใจเรื่องอะไรฮะ
ๆเดินไปบิณฑบาต
ครับ
มันมีบ้านหลังหนึ่งผัวขี้เมาเมาทั้งวันทั้งคืน
อืม ครับ
มันก็ไปกินเหล้ากลับมาพอตอนเช้าอาตมาไปบิณฑบาตเมียมันกำลังจะใส่บาตร
เขาว่ายังไงฮะ
มันเดินมาเจอหมาเตะหมาไปฝนก็ตกพรำๆยังจะออกมาบิณฑบาตอีก
โอ้โห
เอ้ยยังมา ยังมาออกมาหากินอีก
ใช่ฮะ
ด่าหมากระทบพระอาตมาสะดุ้ง
หลวงพี่ทำยังไงฮะ
ก็ไม่ได้ทำไงก็ได้แต่มองมันอย่างเดียว
ไปพูดอย่างนั้นซะแล้ว
มนุษย์เรามันใจบาป
พูดถึงพระเนี่ยทำให้นึกถึงวัดข้างบ้านผมเลยฮะ ข่าวดังมากหลวงพี่ได้ดูไหม
เรื่องอะไรโยม
ข่าวลงเลยฮะหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งว่าพระกินเณร
อืมแสดงว่าพระโดนผีเข้าสิง
ไม่พระป๊อกเก้าเณรป๊อกแปดครับ กินมาม่าเณรเป็นสามลังติดๆเลยครับวันนั้นผมดูข่าวไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับหลวงพี่
นี่เข้าข่ายพระเล่นการพนันก็ถือว่าผิดนะโยม ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง Rightcomedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า